มึงตาย
แต่ในความโชคร้าย มันก็ยังพอมีความโชคดีอยู่บ้าง เบลคล่วงมาใส่กิ่งไม้ ทำให้เขาไม่ได้รับอันตรายมากนักจากการตกลงมา แต่ระหว่างที่เบลคเขาพยายามที่จะลุกขึ้นเนี่ย
เป็นคนปกติหรือเปล่า
เขาก็ได้เจอสิ่งมีชีวิต ที่รูปร่างแปลกๆ
นั่นไงเรา นี่กูห้อยอยู่เงี้ยเหรอ
ออกให้นั่ง
ไปเถอะเบคออกจากที่นี่เถอะคลิกเลยได้ไหม
เรามีทางเลือกไม่มากอยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องหาทางไปเหมืองต่อให้ได้ และถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นตัวอะไร ขอเพียงแค่อย่าให้มันเจอเราก็พอแล้ว
อึดจัด
ที่ห้องอะไร
เดินไปเจอประตู แต่ว่าประตูมันถูกปิดเอาไว้ เข้าไปไม่ได้ เบลคจึงจำเป็นต้องหาทางอื่น
อุตส่าห์ปิดให้อย่างดี เฮ้ยเฮ้ย
เจอชาวบ้านอีกแล้ว แต่ว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ข้างล่างนี้เนี่ย ดูท่าทางจะแย่ยิ่งกว่าพวกที่อยู่ข้างบนอีก จิตไม่ปกติยิ่งกว่า คลั่งยิ่งกว่า และที่สำคัญ เหมือนคนข้างล่างนี้เขาจะเป็นโรคอะไรกันสักอย่าง บรรยากาศโดยรอบเนี่ย มันดูมีแต่ความสกปรก
อุ้ย
อุ้ยชิช
โอ้โห โคตรหยี
พูดตามตรง บรรยากาศที่นี่เนี่ยมันน่าขยะแขยงมาก ทุกคนเป็นโรคกันหมด ยกเว้นก็แต่เบลค แล้วพอมันเห็นว่าเบลคไม่ได้เป็นโรคเหมือนพวกมัน มันก็เริ่มตามล่า
โอ้แล้วมันโลกอะไร อ๋อ ยี่หยีแทนเลยฮะใช่เหรอคุณ
เข้าไป เราต้องออกมาจากบริเวณนี้จริง
กูจะถ่ายคลิปก็ไม่ได้ต้องเรียบเขาไป
และเหมือนอย่างเคยครับ ในตอนที่เราจะหนีได้แล้ว มันมักจะมีบางสิ่งบางอย่าง มาขัดขวางเราเสมอ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อกูเพิ่งขึ้นมา เพราะกูมันโอ้โหกองอ้วกอีกอ้วกผสมเลือดโอ้โหโคตรหยี
เบลคตกลงมาข้างล่างอีกครั้ง และเหมือนครั้งนี้ ไอตัวที่เราไม่อยากเจอมากที่สุด มันก็หาเราเจอ
My God
ผมพยายามที่จะหนี โดยฝ่าไปทางที่ไอตัวประหลาดนี้มันออกมา และแน่นอน มันต้องมีการเสียเลือดกันบ้าง
ตอนที่มึง reload ยิง
ๆมันใกล้เกิน
สองนัดเจ็บคุณไม่มีผ้าพันแผลโอเค
ผมบาดเจ็บสาหัส ต้องรีบใช้ผ้าพันแผล
คุณไม่มีผ้าพันแผล
แต่ประเด็นคือ ผมไม่เหลือผ้าพันแผลเลยสักม้วน
โอเค
ผมจึงไม่มีทางเลือก
ไปดี
ต้องหาที่ซ่อนก่อน
อ่า
กลับมาที่โรงเรียนอีกแล้ว ก็ถือว่ายังดีนะ เพราะจะได้ใช้ช่วงนี้เนี่ยหาผ้าพันแผลไปด้วย
กูอยู่ไหนก็ไม่รู้
This way, Blake.
ไอ้กูไม่มีผ้าพันแผลอ่ะในนี้มีไหมไหมอ่ะ โอ้ย เราวิ่งวิ่งแบบไม่เต็มร้อยอะวิ่งขากระเพกอะตอนเนี้ย อ้าวห้องน้ำห้องน้ำมันควรมีสิ มีผีอะ
เจ๊เอ๋
โอ้โหตอนที่แบบตั้งใจหาไม่มีนะโอ้ยเหรอ ในที่สุด
ในที่สุด ผมก็เจอผ้าพันแผลจนได้ แต่ในตอนนั้นเนี่ย ผมก็เริ่มตระหนักได้แล้วว่าต้องเซฟผ้าพันแผลไว้ให้ดีๆ เพราะหลังจากนี้เนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะได้ใช้บ่อยขึ้น
ดื้อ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 ขอบคุณครับ เราวนมาที่เดิม นั่นไงกูว่าแหละ
เบลคออกมาจากภาพหลอนในโรงเรียนได้ แต่ใช่ว่ากลับมาที่หมู่บ้านแล้ว หมู่บ้านมันจะปลอดภัย
ระวัง
อืมแม่งเอ้ยทำไมกูต้องมาเจอกับพวกมึง
สิ่งที่พบเจอคือชายร่างเล็ก กำลังขี่อยู่บนหลังของชายร่างใหญ่ พวกมันตัวอื่นๆเนี่ยเรียกสิ่งเหล่านี้ว่านิก สภาพพวกมันดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ นิกมันได้เอากล้องของเบคไป
จากกล้องด้วยเหรอ
แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิด พวกมันต้องการให้เบคติดโลกเดียวกันกับพวกมัน มันบังคับให้เบคเนี่ยอ้าปาก แล้วก็กรีดเลือดตัวเองกรอกใส่ปากเบค โดนแค่นั้นเนี่ยผมก็ว่ามันแย่มากแล้วนะ แต่พวกมันยังไม่พอ มันนำตัวเบลคเนี่ยไปขึงกับกางเขน ตอกตะปูที่ฝ่ามือทั้งสอง แล้วก็ขึงเบลคไว้ อยู่อย่างนั้น
โอ้โห แล้วมึงต่อแค่มืออ่ะมันจะรับน้ำหนักไหวเหรอ
โอ้ โอ้เบรก
อาจจะเป็นเพราะน้ำหนักตัวของเบลค บวกกับที่พวกมันตอกไม่แน่น มันก็ทำให้เบลคเนี่ยหลุดออกมา แต่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัย เพราะตอนนี้เนี่ยเบลคสาหัสมาก แล้วพวกมันก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ด้วย
มันหลอนกันหมดเล่า
ผมว่าผมเตรียมแผนรับมือกับการใช้ผ้าพันแผลมาดีแล้วนะ แต่ตอนนี้เนี่ย มันกลับไม่เหลือเลยสักม้วน ผมจึงจำเป็นต้องไปสำรวจดูที่เต็นท์ของพวกมัน เพื่อหวังว่าจะเจอผ้าพันแผลสักม้วนก็ยังดี
Get off me นี่ขีบ
อุ้ยมันตื่นไอ้นี่แน่เลย
เออพันเลยเพื่อนพันเลย
น่าสงสารเลยอะ
อีกข้างนึง ตาย
เนี่ยรอยเลือดของเราเอง
โอ
ผมห้นีออกมาได้
ย
แต่พวกมันก็รู้เหมือนกันว่าผมหนีออกมาแล้ว และแน่นอน มันจะตามล่าเราแน่
อ๋อมันรู้แล้ว
มันหา
มันรู้แล้วว่าเราไม่อยู่ ลง ลงน้ำ อุ้ยกาแม่งเอ้ย โอ้ยแสบแผลดิ ไปยัง เออโอเคโห
มันตุ่มไหวมันไม่
โอ้โห
ผมเจอกล้อง Handycam ของเบลคจนได้
ผ่านไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่แต่ทันทีที่หยิบมา
เฮ้ย เมมกูอยู่ไหมเนี่ย
ทุกๆอย่างรอบตัวมันก็เปลี่ยนไป
อะ what
I keep coming back earlier.
นั่งไงนั่งไงนั่งไง
เบลคอยู่ในโรงเรียนอีกแล้ว และในครั้งนี้ โรงเรียนเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันคอยตามล่าเบลคอยู่ด้วย
ตัวละ
ตัวอะไรไม่รู้แต่มันวิ่งตาม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมึงวิ่ง
อุ้ย
มึงวิ่งทำไม โอ้ ยยังหลอนนะ
ผมได้ยินเสียงโทรศัพท์ ดังมาจากที่ไหนสักแห่ง
ต้องใช่แหละเพราะว่ามันไม่ไม่อยากให้เราไป ใช่ไหมไม่ใช่
ผมตามไปจนเจอต้นตอของเสียง และตัดสินใจรับโทรศัพท์นั้น
อืมอะไรอีกนี่
มันทำเจสมันฆ่าเจสสิก้าตายเปล่า
เออ
ชัดเจนครับ ในตอนนี้เนี่ย โรงเรียนไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป จากที่ผมคิดว่าถ้าเราอยู่ในโรงเรียน อย่างน้อยเราก็น่าจะต้องไม่วิ่งหนีอะไรสักอย่างเลย แต่ว่าผมคิดผิด
ว่ามันไม่อยากให้เราเปิดเอ้ยตอนนี้มีแสงสว่างแสงสว่างมีแสงสว่างเราต้องไปไหนอะ ไปด้วย นั่นไงกูอยู่ไหนอีกเลยเนี่ย
เบลคกลับมาที่โลกของความเป็นจริงอีกครั้ง ในสภาพที่ตัวเองเนี่ยแอบอยู่ในตู้ ถ้าให้ผมเดานะ การที่เราวิ่งหนีตัวอะไรไม่รู้ในโรงเรียนเมื่อกี้ ในโลกความเป็นจริงเนี่ย เราก็น่ากำลังวิ่งหนีไอ้นิกอยู่ แต่ว่าเบลคเนี่ยมันหลอนเห็นภาพรอบตัวของมันเป็นโรงเรียนเอง และใช่ครับ ในโลกความเป็นจริงนี้เนี่ย เบลคก็ยังต้องหนีต่อไป
ฮะ จะปิดอุ๊ยเฉียดหัวต้องไปไหนกูต้องไปไหน อุ๊ยเหยียบไม่ได้แน่ๆเลยเนี่ย พรวด
อืมว่าแล้ว
มึงบ้าหรือเปล่า ไปสิ โอ้โหมีปืนไหมมันจบภายในห้านาที โอเคมีคนตาย มึงไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โหเฉียดหัว โอเคงั้นเดินเราเราเดินเรียบ เอาดีกูสไลด์ด้วยโอ้โหยิงหัวกูเลยมึงยิงหัวกูเดี๋ยวนี้ด่วนเลย อุ้ยส่งท้ายมันเอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้ว แล้วผ้ามันแผลหมดอย่างไว
ปัญหาผ้าพันแผลที่ไม่พอใช้ ถึงแม้ว่าจะมีให้เก็บระหว่างทางบ้าง แต่ว่าผมเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่พออยู่ดี
เก็บแล้วกูก็วิ่งอย่าจับ อะไรนักหนาวะ มาสอนอะไรตอนนี้ อุ้ย
พวกคนข้างล่างนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะโหดกว่าพวกข้างบนอีกนะ เพราะมันตามไม่เลิกเลยอะ
แต่เวลาฉุกเฉินไง
อะไร อะไร อะไรอะไรกันนักกันหนาวะโอ้
เฮียโอ้โหสุดยอดเลยเบคถ้าแกจะโดนขนาดนี้อะนะ
สภาพเบคเนี่ย เละจนไม่รู้จะเละยังไงแล้ว โดนอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้ และแถมตอนนี้เนี่ย กำลังจะถูกไอ้นิกฝังทั้งเป็นอีกด้วย แต่ว่าเบลคนี่ก็เก่งนะ โดนขนาดนี้ยังจะมีแรงไปตามหาลินอีก
อุ้ยมันฝัง นี่ยังไม่พูดถึงไปช่วยลินเลยนะขนาดช่วยตัวเองยังจะตายอ่ะ อืมเมกอืมอืมท่านี้มันท่าเบนเพลส อืม โหฝั่งลวก
ดูเหมือนว่าไอ้นิกเนี่ยมันจะฝังเบลคแบบไม่แน่นหนาอะไรเลย ยังกะต้องการให้หนีออกมาได้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ในเมื่อออกมาได้แล้ว ก็ต้องไปต่อ
อุ้ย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  อย่ามายุ่งกับกูอืม หมด อะไรใครเป็นไร อะไร มึงเล่นรายการอยากให้พอใช่ไหม
เอ้าฉันไม่ใช่คนเล่น
เจอทางไปต่อ แต่ว่ามันต้องลงไปข้างล่าง แถมไม่มีเชือกให้โรยตัวอะไรลงไปเลย และถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่าผมรู้ ว่าจะต้องไปเอาเชือกนั้นที่ไหน
รู้เลยว่าจะต้องไม่ออกจากตรงไหนอะ นี่ไง ทำไมทำไม โอ้โหแม่งไม่ทันเลย
โอ้โห มันไม่ มันเต็มไปหมด ด่านเนี่ย
โอ้โหแล้วกูจะลงไปไงเนี่ย
โอ้โหไม่
อยู่ได้ไม่นานหรอก อืม เข้ามาทำไมในนี้เนี่ย แม่งโคตรหนักเลยตรงเนี้ย ต้องไปเอาเชือกก่อน
วิ่งมาแล้ว
พอที่จำได้นะตรงเนี้ยมันทางตันเว้ย
ในที่สุดก็ได้เชือกมาแล้ว แล้วมันก็ได้เวลาหนีออกจากตรงนี้เช่นกัน
จุ๊กไปเลย
อุ้ย โอ้ my god man
อย่าอย่า มันส่องอยู่นะแถวแถวเนี้ย
วิ่งปะวิ่งปะ มาดิ มึงก็มาดิ
ไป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 
มึงก็มาดิ
กระโดด
จำได้จำได้
ไหนอ่ะ
มันมาแล้ว กูไปก่อนแล้วโอ้โหสภาพมึงเยินมากเบคเออมันดึงขึ้นมันดึงขึ้น อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อมึงมาแย่งกันทำไม ทีละคนสิปะโถเฮ้ย
ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้ว ไอ้นี้
เละ
มันกำลังจะดึงขึ้นไปแต่ว่าจู่ๆเนี่ย
ตายยัง ที่เหรอพวกมึงอะ
มันก็มีชาวบ้านอีกสองคน อยู่ๆก็วิ่งมาผลักไอ้นิกลงมา ตอนนั้น
น่าจะโดนเลย
ผมก็คิดได้ว่าในกลุ่มของพวกมันเองเนี่ย
ตายแม่งนานแล้ว
มันก็น่าจะมีเรื่องที่ผิดใจกันเองหรือเปล่า แต่ว่าช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมสนใจแค่ตามหาลินก็เหนื่อยมากพอแล้วอะ
ฮะ
จะถึงเหมืองอยู่แล้ว
โอ้แล้วอยู่บนหลังคา
แต่เบลคกลับหลอนแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้ง
อุ้ยทำไมมีเลือดอ่ะ เออเอาดีเอาเหรอเฮ้ยเอาดีๆพี่กูเพิ่งลงมาอย่าบอกนะ ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยหรือว่า อยู่ในท่ออย่างเงี้ย น่า what the อะไรอ่ะอือหือไปไหนรอกูด้วยสิ
การมาโรงเรียนครั้งนี้ไม่ค่อยได้อะไรมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เบลคก็ยังถูกเจสสิก้าหลอกหลอนอยู่ดี
เจส อุ้ย อืม เฮ้ย
I'm not putting a fucking toe in that.
ตัดมาที่โลกแห่งความเป็นจริง เบลคเจอทะเลสาบอยู่ข้างหน้า และอยู่ๆ
สามนี้ไม่
ก็มีชายที่รูปร่างคุ้นๆ เดินลงไปในทะเลสาบ แล้วประเด็นคือ เราต้องข้ามทะเลสาบนี้ไปอีกฝั่งให้ได้
ด้วยไข่
ด้วยคนที่เดินลงน้ำไปเมื่อกี้
เดินมาสักพัก ก็เจอแพอยู่ลำหนึ่ง ผมก็ต้องทำใจ ที่จะต้องใช้แพลำนี้พายข้ามไปอีกฝั่งให้ได้